โอ้ ข้าวถูกลมล้มเลยครับ เมื่อคืนฝนตก ลมตรงกลางนะครับ ตรงกลางลมด้วยนะครับ ลม ล้มบักยาวเลยครับพี่น้องเอ๋ย ไม่สั้นซะแล้วครับ ดูครับ ดูครับ เอ้ย ลิตนเขาแท้น้อง นี่ครับ ล้มอีกแล้วครับพี่น้อง ดูครับ โอ้โห ล้มบักเงียเลยตอนนี้ แล้วล้มเมื่อวาน ล้มมาเมื่อวานนี้ครับเนี่ย ล้มระเนระนาดเลย เจือ โอ้ย เป็นหลุมเลย ตัวนี้ก็ล้ม ตัวนี้ก็ล้ม โอ้ ลมแฮงอีหลี โอ้ย หลุมบักใหญ่แล้วครับนะ